สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมาแล้วเด้อยายมาแล้วเด้อ สวัสดีสวัสดี มื้อนี้สิมีของมาฝากหลายแนวอยู่ มีของมาฝากทั้งฝันมุ่นละทั้งได้น้ำบักม่วงโลนมามุ่นนั่นละ สิมาฝากเป็นแนวทางเด้อ ฝันแล้วฝันมื้อวานมื้อก่อนนี่ฝันว่า ฝันว่าอยู่เฮียนหลังเก่าอีกคือเก่าไหมหังว่ามันเฮียนหลังเก่าหลังที่ฝันงวดว่างหัน เฮียนหลังเก่าแต่สมัยอายุ สิบหกสิบเจ็ดพุ่นน่ะ คือมัน ยี่สิบสี่มันสิขึ้นมาอีกตัวบอกงวดว่างหัน ลองมึงเนี่ยเด้อ ยี่สิบสี่ลางอะลองมึงเนี่ย ยี่สิบสี่ลางเอามาลองมึงในห้าเทียมันมา แล้ววันนี้ฝันว่าเฮียนหลังเก่าแม่ก็สิว่าจังซั่น แล้ววันนี้โตที่ให้ไป แปดเจ็ดเจ็ดกับ แปดแปดเจ็ดว่ามันมันอยู่แล้วล่ะ ลองมือโหลด ลองโหลดหามันปังแต่ว่า ก็ยับ นั่นหลายก็บ่เบามือแน่ มัน บ่มีหากมันไปได้ทั่วทีป ฝันเนาะยังว่าฝันมันบ่แม่นอีหลี ฝันก็ยังว่า <laughs> ฝันมันเป็นตาหน่ายแท้ๆดิ ไปทั่วทิพย์ทั่วแดนนี่ฝัน วันนี้มันฝันต่อไปอีกมันฝันว่าอยู่เฮียนหลังเก่าเนาะ ขึ้นไปเฮียนหลังเก่ามันไปเห็นนั่น พระแก้วนะมรกตนางเธอเลยเหลี่ยมมงๆก็เลยไปไหว้ หันไปไหว้เนี่ยแล้วเบิ่งดอกไม้ที่บูชาเพิ่น อยู่ข้างเพิ่นทั้งสองข้างเพิ่น เป็นมรกตคือกันเขียวยุ่งยั่งยุ่งยั่งอยู่ มันเหลี่ยมมงๆอยู่คือกันดอกไม้บูชาเพิ่นไหม โอ้ความฝัน ยายก็เลยไปไหว้ไหว้แล้วยายก็ลงมาลงมาบัดซ้อนมอเตอร์ไซค์ไปกับไอ้เสียงจักไอ้เสียงใด ขับมอเตอร์ไซค์เขาไปจักว่าไปหยัง ขับมอเตอร์ไซค์ไปอย่าขี่เร็วหลายกูสิตกว่าซั่นขับมอเตอร์ไซค์นะ ขี่เร็วหลายอย่าขี่เร็วหลายว่าซั่น จักว่าไปหยังก็เป็นมหับมาหายไปแล้วเลย มอเตอร์ไซค์คันนั้นกัน ห้า สี่แปด เลขรถมันน่ะ ห้าสี่แปดแต่ว่า คันยายฝันยามใดนี่มันสิลดแต้มหนึ่งคือว่า เลขท้ายมันสี่สี่แปดมันสิกลายเป็นสี่เจ็ดโลด ลางพร้อมเด้คันมันฝันเห็นรถนี่คือลาง คันคันฝันเห็นรถได้ขี่รถขี่หยังนี่คือออกลาง ออกลางยายยัน สี่เจ็ด สองสี่ตัวเก่าก็เอามานำเนี่ย วันนี้ไปได้บักม่วงดิบัดเนี่ย หลายแนวอยู่เดะได้บักม่วงเฮ็ดจั่งใดสิเว้าให้ฟังว่านี่สิพากันอยากได้บ่บักบักม่วงบ่ได้เขียนบ่ได้หยังเดะมันเป็นตามธรรมชาติของมันน่ะมันลงมามันน่ะเป็นจั่งซี้เนาะสิเอาให้เบิ่งนะตีวางได้นะตีวางได้นี่นะเนี่ยตีวางได้เนี่ยยายเหลียวเบิ่งมันแม่นสองสองแปดห้าเดี๋ยวยายเหลียวเบิ่งเบิ่งทางนี้เนาะเบิ่งทางใดแล้วมันจั่งสิถูกเบิ่งทางใดมันจั่งสินั่นยายเหลียวเบิ่งมันเป็นสองแปดห้าแล้วว่าเลขบักม่วงยายเอาให้เบิ่งซื่อดอกมันมันเลขฝันดอกเนี่ยมันเลขฝันยายเอาให้เบิ่งซื่อยายเหลียวเบิ่งเป็นสองแปดห้าล่ะมันเป็นของมันเองไอ้ยายฝันกับจั่งซั้นล่ะเจ็ดแปดเจ็ดเจ็ดกับอันแปดแปดเจ็ดขี่มอเตอร์ไซค์ก็ห้าสี่แปดล่างคันแต่เก่ามันก็สิลดแต้มหนึ่งเนาะฝันว่าได้ขี่รถนี่มันต้องลดแต้มหนึ่งก็สิเป็นสี่เจ็ดสองสี่ก็เอามาใส่แหน่ตัวเก่านั่นหามันมามันก็ยายก็บ่ฟันธงปานใดดอกเพราะว่าฝันเนาะก็บ่เชื่อเจ้าของก็ซั้นมันก็ซื้อหลายเอาล่ะผู้ใด <laughs> ก็ซื้อหลายท่อนแล้วเนาะก็ซื้อพอได้ฟังฝันก็เว้าให้ลูกให้หลานฟังมันยุคโควิดแต่ละโตนโอ้ยยุคโควิดแกว่าสิได้อิหยังมาอยู่มากินต่อไปสืบมื้อน้อลูกหลานเด้องานก็บ่ได้ทำเฮ็ดจั่งใดงานก็โรงงานก็ปิดหม้องใดโรงเรียนก็บ่ได้ไปโรงเรียนเด็กน้อยก็เรียนอยู่เรือนโอ้ยลำบากลำบนอยู่ดอกสมัยนี้สมัยลำบากสมัยอัตคัดขัดสนอยู่จั่งใดอยู่รอดบ้านเราจั่งใดลองเบิ่งเด้อเลขตัวนี้ลองเบิ่งหามันได้หาเป็นหยังบุญหยังคุณสาธุเด้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ลูกให้หลานได้เด้อปัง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 เด้อสามตัวปังปังเด้อให้ลูกให้หลานได้เพราะเป็นแนวทางยายนั่งไว้เวียกยายเอาโทรศัพท์มาถ่ายเฮ็ดเอาเองดิเดี๋ยวนี้ลงผู้เดียวลงผู้เดียวเฮ็ดเล่นอยู่ซี่ล่ะเล่นอยู่ผู้เดียวเฮ็ดไปค่ำจักหน่อยก็สวดมนต์ไหว้พระคันถูกเลขเอาไปทำบุญทำบุญวัดมื้ออื่นก็สิไปวัดวันพระก็สิไปทำบุญวัดถูกเลขได้เงินก็เอาไปทำบุญไปสร้างวัดซอยเพิ่นยายบ่เฮ็ดหยังดอกยายซื้อปลากินกับทำบุญเท่านั้นล่ะถูกเลขนะ ซื้อปลา ปลาเขาปิ้งแล้ว ปลาเขาปิ้งแล้วซั่นน่ะยายเอามากินฆ่าสัตว์ยายก็บ่ฆ่าดอก ฆ่ายายก็บ่ฆ่า ถ้าน้อยๆนุ่มๆมันฆ่าแล้วอย่าฆ่าเขาอีกเถาะ คันเขาปิ้งให้แล้วกินอยู่คันเขาสิให้ฆ่าบ่ฆ่า นั่นล่ะยายเว้าให้ฟังจั่งซี้ล่ะ ซื้อเบิ่งเด้อลูกหลานเอ้ยหามันได้หามันดีหามัน ได้เงินได้คำพอได้แก้ขัดแก้จน โอ้ยแต่ละตน ถูกแหน่ก็ไคเนาะลูกเนาะ คลิปนี้ก็มีเท่านี้เด้อลูกเอ้ยหลานเอ้ย สวัสดีเด้อสวัสดีจ้าอยู่ดีมีแฮงโศกๆมันๆปังๆปังๆเด้อลูกเด้อ